มาเข้าออเดอร์เลยนะครับ ออเดอร์นี้ ก็หลังจากกลับมานะครับ วันแรกนะ ก็ลองกดออเดอร์เล็กๆกันนะครับ ก็ลองสัก ออเดอร์แรกก่อน ก็จังหวะนี้ก็ผมเห็นเขากลับตัวตรง ยังไม่พ้นปลายไส้นะครับ เห็นแล้วเขามีแท่งแดงกลับตัวนะครับ ขึ้นไปผมก็เลยซื้อลงนะครับ ที่จังหวะนี้นะครับ โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับ ออเดอร์แรกนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับเขาเนี่ยครับเขายังไม่หลุดปลายไส้นะครับ แต่ผมก็เขาขึ้นไปตรงแนวแล้วผมก็ กดลงนะครับ โอเคนะครับ ก็ออเดอร์แรกก็ชนะไปนะครับ ก็ หาอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ <laughs> ก็กดที่ ราคานี้นะครับหกเหรียญเนี่ยครับ ก็ เทรดเทรดไปก่อนครับ เล็กๆก่อนนะครับ มาออเดอร์ที่สองนะ ออเดอร์นี้โอ้โหผมเห็นตรงแนว doji นะครับ ตรงแนว doji นะเขาผลักกราฟลงมาได้แรงนะครับ ผมเห็นแท่งเขียวก็ขึ้นไปก่อนแล้วนะครับ แล้วโดนตบราคาลงมานะ ออเดอร์นี้ <laughs> ดูจะรอดไหม <laughs> แล้วผมเห็นเขาขึ้นไปแล้วมี reject ผมก็กดลงตรงแนวพอดีนะครับ ดูว่าจะรอดไหมนะครับ ตรง doji นะครับ doji เทาครับ ผมเห็นเขาผลัก กราฟลงมาได้ ต่ำนะครับ แท่งเขียวขึ้นไปเมื่อกี้ แล้วก็โดนตบลงมานะครับ ดูซิจะรอดไหม จะจบยังไงไม่แน่นะครับ ไม่แน่นะ กราฟแรงนะครับช่วงนี้ จะรอดไหม อืม อย่างนี้ มีโอกาสวิ่งขึ้นถึงข้างบนได้นะครับ แต่ก็ผมเห็นแนว doji นะครับ แล้วก็เห็น อืม <laughs> โอเคครับ ก็ชนะไปนะ หือ บูดบิดนะครับ ชนะนิดเดียวแท่งนี้น่าจะจบแดงนะครับน่า ผมน่าจะรอแท่งยืนยันก่อนนะ แท่งเทาแล้วมาซื้อแท่งนี้นะ น่าจะ <laughs> โอเคกว่า โอเคครับ ยังไงก็ชนะแล้วครับ ก็ชนะสองออเดอร์นะครับ วันนี้ ก็จบแค่นี้ครับ ก็ทดสอบ มาทดสอบมาลองตลาดก่อนนะครับ นี่คือการแชร์ออเดอร์นะครับ ไม่ใช่การสอนนะครับ สวัสดีครับ